ทำเลยเอ้ยเอาวางด้วยวางแล้วช่วยกันทำเออ
สำหรับกลุ่มสาระของศึกษา
มันไม่เหมือนกันนะอย่าไปลอกกันเด้อมันไม่เหมือนกันนะ
เข้าไปดูนิทรรศการได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
ลอกที่ไหนดูเฉย
ไม่รู้นะครับผมไม่เข้าไปดู
อย่าไปใช้นิสัยตอนครูเป็นเด็กนะไม่ดีอ่ะ
ทำไม่อย่างนะครับทำไม่อย่าง
ไม่ใช่ปากกาสีเมจิกสิ
นะครับเชิญคุณครูเกตรอรับอยู่นะครับ
สีเมจิกอยู่ไหนเมื่อกี้เนี้ย
ด้านหน้านะครับจะมีน้ำยาเคมีครับใช้สำหรับล้างจานผู้ไหนสนใจนะครับ
เอาสีมาให้เขาสิ ปากกาไม่ติดล้อเอาสีเมจิกสีเมจิกอ่าเลือกเอาเลยใครเอาสีอะไรโทษนะครับ
เชิญเลือกเชิญไหวกันเลยครับไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเลือกได้ไหวไปเลย วันละยี่สิบบาท สำหรับบูธกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ถ้ามองง่ายๆก็คือ ลูกหัวเนี่ยนาลี คุณครูทำเองนะครับรอให้บริการท่านอยู่นะครับ
เป็นเกมเนาะหรือจะให้เล่นเกมก่อน
ใครสนใจตำนานเมากีลูกหมาป่านะครับเรามีต่อนิทรรศการให้ท่านเลือกชม
แล้วก็ท่องศัพท์เป็นชุดอย่างเงี้ย ท่องศัพท์ท่องศัพท์น่าจะมีบททดสอบเป็นคอร์สเวิร์ดด้านหลัง
เมากีคือใครใครคือแม่ใครคือผู้รับเลี้ยงเมากีมา
แต่ละบทก็จะเล่นอย่างนี้ไปตลอด แล้วเพลงก็จะสอนเอาในบทเรียน
ใครคือแคร์คาน
ไม่เอาเพลงที่มันเป็นวิดีโออย่างเงี้ยที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเพลงสากลของฝรั่งเขาเลยบ้านเราไม่รู้เรื่องเอาเพลงร่วมสมัยนะที่มันได้ยินนี่แหละสอนมันลอง
เมากีเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับคุณครูทนีให้คำตอบท่านได้
ลูกใครเหล่าเต้าเหรอ
ที่ผ่านมานะครับ ตัวหนังสือของน้องหญิงนะครับเป็นกลุ่มทางด้านสุขภาพท่านใดสนใจนะครับเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพ ทำงานหนักไม่ค่อยได้ บุคคลประเภทนี้เขาเรียกว่าอู้นะครับจริงๆแล้ว สมรรถภาพทุกคนเนี่ยดีอยู่แล้วโดยเฉพาะนักเรียนโรงเรียนกิตติวิทยานะครับซึ่งผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี
หนูหนู
เรานำไปทดสอบซึ่ง
โต๊ะที่มันเล่นเกมกัน
สิบกิโลเมตร
มีใบลงชื่อ
ใช้เวลาไปหนึ่งเดือน
เด็กเขาลงชื่อให้ทีใบลงชื่ออย่างเงี้ย เราไปดูตรงแถวโต๊ะคอมครัว
และสำหรับใครที่ต้องการจะโกอินเตอร์นะครับบูธอังกฤษนะครับนำทีมโดยคุณครูท่านนี้นะครับรอให้บริการคุณดู คำศัพท์ง่ายๆคำศัพท์ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ คุณครูท่านนี้ รอชี้แจงท่านอยู่ แล้วก็ขอไปยังขอประชาสัมพันธ์ไปยังท่านบ้านใกล้เคียงครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับหรือคณะครูอาจารย์ท่านไหนที่ว่างเว้นจากภารกิจที่บ้านนะครับสามารถที่จะมาแวะชมได้นะครับ
ตอนเช้าถ่ายไม่ไหว
เรามีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมนะครับ
วุ่น
สำหรับเสียงที่ท่านได้ยินนะครับเป็นเสียงประชาสัมพันธ์นะครับจากงาน
ไปแล้วรับแล้วออกแล้ว
จากนิทรรศการนะครับเปิดโลกการเรียนรู้สู่สากลนะครับ ซึ่งสื่ออุปกรณ์วัสดุบางชิ้นบางอย่างนะครับบางท่านอาจจะไม่เคยพบเห็นเรานำให้ท่านดูแล้วนะครับ อุปกรณ์บางอย่างเป็นฝีไม้ลายมือของน้องๆหนูๆโรงเรียนกิตติพิทยาของเรา คุณครูสุนีฝากมาว่า บูธพี่ก็กลับนะ อาเชิญนะครับสำหรับ งานอาชีพนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมบูธ เรามีแม่แม่ครัวฝีมือดีนะครับตอนนี้เปิด
ครบละ เดี๋ยวครูเซ็นให้ใบมา
ใครที่ต้องการชิมนะครับส้มตำรสจัด
ทำไมนะครับ
นอกจากจะมีนิทรรศการให้ท่านเยี่ยมชมนะครับยังมี
หืม อ๋อไม่เป็นไร
การจัด
อ่า
อาหารอร่อยนะครับ อร่อยแค่ไหนต้องลองดูนะครับทุกสิ่งทุกอย่างสามารถลองได้ เป็นฝีไม้ลายมือของน้องๆหนูๆครับซึ่งได้รับการฝึกฝนมาจาก กลุ่มสาระการงานอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอด น้ำปั่น
แล้วเอาไปคืน
ผลไม้กล้วยไม้หลายวันที่แล้วจะหมดไป
เอาใบไปคืนเต็นท์ครูด้วย
ตัวเลี้ยงเขา ข้างในเปรี้ยว จ้า ไม่ว่าจะเป็น
วุ่นกันใหญ่
แฮมเบอร์เกอร์นะครับ
วุ่นกันใหญ่
อยู่ที่ บูธกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะครับ
ที่บ้านก็เรียกซาลาเปา
สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นมาครั้งนี้นะครับ
ที่บ้านที่บ้านครูก็เรียกชมพู่
ขอให้ทุกคนให้ความสนใจด้วยไม่ได้จัดเพื่อใครครับจัดเพื่อน้องๆหนูๆ
จริงหรือเปล่าแจกฟรีจริงหรือเปล่า
ทุกท่านเลยนะครับ
จริงหรือเปล่า
บางสิ่งบางอย่างเราเรียนรู้มาเนี่ยเราอาจจะไม่เคยสัมผัสกับอุปกรณ์
ทำอะไรกันจ้าพวกนี้ทำอะไรกัน
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างควรควรนะครับ ขอแนะนำว่าไม่ได้หาดูง่ายได้ง่ายๆ
ทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันทำอะไรกัน
ต้องบุกป่า
เอาหวอใครออก
ขึ้นภูเขาลงห้วยลงทะเลกว่าจะได้มา ด้วยความอนุเคราะห์ จากคณะครูบาอาจารย์นะครับโรงเรียนกิติพิทยาของเรา เหน็ดเหนื่อยหน้าแดงหน้าดำดูนะครับครูนะครับ
เหมือนตุ๊กตา
ทำ
ตุ๊กตาจีน
จัดงานขึ้นมาเพื่อให้ นักเรียนทุกท่านนะครับ ได้โอกาสสัมผัสกับสื่อใหม่ๆนะครับวิวัฒนาการเปิดโลกสู่การเรียนรู้สากลนะครับซึ่งทั่วโลกเขาก็มีกันอย่างนี้นะครับตอนนี้เรารวบรวมมาไว้ที่โรงเรียนกิติพิทยา ขอเชิญชวนท่านผู้ที่สนใจนะครับหรือข่าวใจ